เข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะกับ CTH News ข่าวภาคค่ำประจำวันค่ะอย่างที่บอกไปในช่วงที่แล้วนะคะว่าสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามกันที่เรื่องราวของขอนแก่นโมเดลค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะทางด้านของแม่ทัพภาคที่สองมีการออกมาเผยเรื่องราวของการแก้ไขปัญหา เรื่องราวของขอนแก่นโมเดลนะคะว่าจะจบลงด้วยดีในเร็วๆนี้ค่ะ ทางด้านของพลโทชาญชัยผู้ทองนะคะแม่ทัพภาคที่สองกล่าวค่ะว่าล่าสุดนะคะเรื่องของขอนแก่นโมเดลค่ะในเรื่องของการใช้ความรุนแรงซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันจากเดิมนะคะเริ่มต้นจากการจับผู้ต้องหาทั้งหมดได้ ยี่สิบเอ็ด คนค่ะแต่ถึงปัจจุบันนี้นะคะมากถึง สามสิบห้า รายด้วยกันจากการขยายผลในเขตของพื้นที่ต่างๆและในส่วนของการดำเนินการคดีนะคะบางส่วนก็มีการดำเนินคดีบ้างแล้วซึ่งก็อยู่ในขั้นตอนของการฟ้องศาลส่วนรายอื่นๆนะคะขณะนี้ค่ะได้มีการขอร้องเรื่องของอำนาจในการฝากขังอยู่ค่ะในซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้าสู่ของการดำเนินการทางด้านของศาลทหารค่ะทางด้านของทหารตำรวจก็จะมีการพิจารณาคดีค่ะซึ่งขณะนี้นะคะในเรื่องของขอนแก่นโมเดลนะคะน่าจะใกล้สิ้นสุดลงแล้วเพราะว่าจากการขยายผลไปสู่หลายคนนะคะที่ถูกพาดพิงนะคะถึงปัจจุบันแล้วก็มีการยืนยันค่ะว่ามีการทำพันธสัญญาต่อกันแล้วระหว่างบุคคลนะคะกับฝ่ายทหารกำลังทหารในแต่ละพื้นที่ซึ่งทุกคนค่ะก็ให้สัญญานะคะว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับขบวนการต่างๆหรือว่าถ้ามีนะคะก็อาจจะเป็นเพียงแค่การกล่าวอ้างเท่านั้นเพราะถือว่าทุกคนนะคะไม่อยากที่จะเข้าไปสู่ของขบวนการเหล่านี้ค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะทางด้านของกองกำลังตำรวจภูธรภาคที่สี่ค่ะกับทางด้านของกองกำลังทหารจากค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะคะมีการขอเวลาในการดำเนินการเพื่อสรุปนะคะแล้วทั้งสิ้นนะคะว่าควรมีคดีเท่าไหร่นะคะเรื่องของการดำเนินคดีในการฟ้องค่ะแล้วก็มีการแยกออกมาเป็นองค์ประกอบนะคะเพราะว่าบางคนค่ะได้มีการสารภาพส่วนบางคนนะคะก็มีเรื่องของโครงสร้างซึ่งถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าแล้วก็ทุกอย่างนะคะคาดว่าน่าจะจบลงด้วยดีในเร็วๆวันนี้ค่ะ
ล่าสุดนี่ครับของขอนแก่นโมเดลในเรื่องของการที่ใช้ในเรื่องความรุนแรงสถานการณ์ก็ จากเดิมที่นั้นเคยเริ่มต้นนะ เราได้ ผู้ต้องหาในยี่สิบเอ็ดรายปัจจุบันนี้ได้ถึงสามสิบห้ารายในการขยายผลแต่ละจุดต่างๆนะครับ ส่วนในรูปคดีบางส่วนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของการ ฟ้องศาลไปบ้างบางส่วนได้สิบหกหรือสิบเจ็ดท่านเนี่ยครับที่ถูกถูกฟ้องไปแล้วส่วนรายการอื่นนี้ก็ยังพิสูจน์ที่ขอใช้อำนาจจากทางกองทัพในการขอฝากขัง ฝากขังต่อแต่คดีส่วนใหญ่ก็เข้าสู่กระบวนการของของ ศาลทหารนะครับถ้าอันไหนที่ตำรวจพิจารณาดูว่าอันนี้เป็นศาลแต่บางส่วนเนี้ยเข้าสู่กระบวนการที่ให้ ศาลปกตินะครับแต่สรุปสุดท้ายมาว่ารวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ที่จะดำเนินการ